ไปอีกคนนางเอกดาวรุ่งเดินออกจากค่ายเงียบๆปิดฉาก แปด ปี โบกมือลาต้นสังกัดเดิมอีกคนแล้วหลังจากที่อยู่มานาน แปด ปีสำหรับเฉินอี้ฉีเชนยูฉี และตอนนี้เธอได้ก่อตั้งบริษัทเป็นของตัวเองขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเพื่อรับงานและโปรโมทงานผ่านช่องทางงนี้แม้ว่าไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าเธอไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดแต่แฟนคลับก็เดากันได้ เพราะอดีตต้นสังกัดไม่โพสต์โปรโมทงานให้เธอแล้วในตอนนี้แต่กลับเป็นเพจสตูดิโอของเฉินอี้ฉีเชนยูฉี เองที่โพสต์โปรโมทงานต่างๆเฉินอี้ฉีเชนยูฉีถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถไม่น้อยขอให้เธอพบเจอกันเส้นทางที่ใช่